เตรียมตัวเปิดขาย MG โฟร์ X Power สำหรับ MG โฟร์ รุ่น X Power ที่จะขายในประเทศไทย มีข้อมูลอะไรอัปเดตบ้างครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังครับผม สำหรับในรุ่น X Power ครับ ก็มีมิติตัวรถนะครับ ที่เหมือนตัวที่เราขายกันอยู่แล้ว ทีนี้เนี่ยออปชันอะไรต่างๆ ก็คล้ายๆเดิมครับ แต่สิ่งที่มีการเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนนั่นคือกำลังที่แรงขึ้นมหาศาลจากตัวเดิมครับ จากตัวเดิมเนี่ยแรงม้าของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าครับ แต่พอมาเป็นรุ่น X Power เนี่ยให้กำลังที่ สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้าเลยครับเพื่อนๆนะครับ ถามว่าทำไมมันแรงขึ้นครับ เพราะว่าจากมอเตอร์เดี่ยวเนี่ยตัว X Power เราจะได้เป็นมอเตอร์คู่ครับ ก็จะได้เป็นหน้าหลังพูดง่ายๆเลยคือขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเนี่ยเป็น สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ หกร้อย นิวตันเมตร เพื่อนๆคิดดูเอาแล้วครับว่ามันแรงขนาดไหนครับ ซึ่งทำให้แบตเตอรี่นะครับก็จะมีความจุเพิ่มเติมขึ้นด้วยครับ จากรุ่นเดิมที่เรามีขายอยู่เนี่ยอยู่ประมาณสัก ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์ ตัว X Power เนี่ยก็ได้ข่าวมานะครับแว่วๆว่าจะอยู่ประมาณสัก หกสิบเอ็ด นะครับแถวๆนี้ หกสิบเอ็ด กิโลวัตต์ ก็จะทำให้การกักเก็บพลังงานไฟฟ้าเนี่ยชาร์จเต็มแล้วเนี่ยก็สามารถทำให้รถเนี่ยวิ่งได้ไกลนะครับเพื่อ match กับตัวที่เป็นมอเตอร์คู่นะครับตรงนี้ครับ ด้วยมอเตอร์พละกำลังที่แจ้งไปแล้วนะครับ คาดการณ์ว่า ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย จะใช้เวลาเพียง สามจุดแปด วิเท่านั้นครับ ซึ่งสามารถเอาความแรงตัวนี้ครับไปวัดกับคู่แข่งหลาย ๆ เจ้าได้เลยครับ พูดถึงเรื่องในการชาร์จนะครับของตัว X Power ก็ยังคงชาร์จได้ทั้ง เอ ซี และก็ ดี ซี นะครับ ทีนี้ในส่วนของด้าน ดี ซี เนี่ยปกติแล้วเนี่ยจะรับกำลังสูงสุดได้อยู่ประมาณ แปดสิบเจ็ด กิโลวัตต์ พอมาเป็น X Power ได้ถึง หนึ่งร้อยห้า กิโลวัตต์เลยครับผม สำหรับในรุ่น X Power เนี่ยครับก็จะมีการปรับเซตค่าใหม่นะครับสำหรับตัวช่วงล่างนะครับ เพื่อรองรับกับตัวมอเตอร์ที่ค่อนข้างแรงนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ที่ค่อนข้างที่ใหญ่ขึ้นนะครับผม ซึ่ง feeling ในการขับขี่ของช่วงล่างที่ว่าจะปรับเซตนะครับ จะทำให้รถขับสปอร์ตมากขึ้นครับ สำหรับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนนะครับ ในส่วนของตัวล้อนะครับ จากตัวเดิมเนี่ยรุ่นนี้จะอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้ว แต่ว่าถ้าเป็น X Power เนี่ยจะเป็น สิบแปด นิ้วลายเฉพาะของเขาเลยครับ สำหรับอีกอย่างครับที่มีการเปลี่ยนแปลงครับก็คือในส่วนของตัวระบบเบรกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดิสเบรกจานเบรกนะครับหรือว่าเป็นตัวคาลิเปอร์เบรกเนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อรองรับกับกำลังแรงม้าและแรงบิดที่สูงขึ้นครับ ในส่วนของข้อมูลอีกอย่างครับที่ได้รับมาจากข้อมูลจากทางต่างประเทศนะครับ ในส่วนของที่ปัดน้ำฝนหลังครับในรุ่น X Power จะมีมาให้ด้วยครับ อีกหนึ่งเทคโนโลยีนะครับที่จะเข้ามาในรุ่น X Power นะครับก็คือในส่วนของคนขับเนี่ยจะได้เห็นข้อมูลของการประมวลผลค่าแรง G ครับผมและคาดว่าน่าจะมีระบบควบคุมการทรงตัวที่ดีขึ้นกว่ารุ่นปัจจุบันครับ สำหรับภายในครับคาดการณ์ว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงวัสดุที่ใช้หุ้มเบาะด้วยนะครับตรงนี้น่าจะเป็นในส่วนของตัวหนังอาคันทาร่านะครับแต่เรื่องสีสันภายในเนี่ยตัวที่ขายในไทยยังไม่แน่ใจชัดเจนนะครับว่าเป็นสีอะไรถ้าได้ข้อมูลมาจะรีบมาแจ้งทันทีครับ สำหรับการเปิดตัวนะครับอย่างเป็นทางการเนี่ยคาดว่าน่าจะอยู่ในงานมอเตอร์โชว์ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะถึงนี้นะครับในช่วงมีนาหรือเมษายนนี้นะครับ และเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจในส่วนของ MG โฟร์ นะครับหรือ MG รุ่นอื่นๆนะครับสามารถเข้ามาติดต่อสอบถามข้อมูลโปรโมชั่นและทดลองขับได้ทั้งสองสาขาเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เอเบิล รามคำแหงและก็ที่นี่ครับ เอเบิล ปทุมธานีครับผมสำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวเอิร์ธต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้ามีข้อมูลอะไรอัปเดตหรือเด็ดๆกว่านี้นะครับจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะครับ